สวัสดีครับท่านผู้ชม NotebookSPEC TV กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้มีทิปและ trick ดีๆมาฝากกันสำหรับ Facebook ครับ ก็คงต้องบอกว่าเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่นิยมเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ แต่เคยไหมครับที่เพื่อนๆอยากจะ Like Page ไหนครับ ต้องระมัดระวังว่าคนอื่นจะเห็น วันนี้ทีมงาน NotebookSPEC TV มาจัดให้ครับสำหรับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในการ Like Page ได้ ขั้นแรกก็ล็อกอินเข้า Facebook ของเพื่อนๆโดยปกติเลยครับ ในหน้าแรกของเราหรือว่าไทม์ไลน์เนี่ยฮะซ้ายมือเลื่อนลงมาเรื่อยๆจะมีแถบของไลค์ปรากฏอยู่ใช่ไหมฮะในนั้นจะมีเพจที่เพื่อนๆไลค์เอาไว้ ให้คลิกที่ Edit หรือแก้ไขนะครับที่เป็นเครื่องหมายปากกานั่นแหละฮะเลือกที่บรรทัดล่างสุดนะครับคือ Edit Privacy หรือว่าแก้ไขความเป็นส่วนตัวนั่นเอง ก็จะมีหน้านี้เด้งขึ้นมานะครับเป็น Edit Privacy of Like หรือว่าตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในการถูกใจนะฮะ ให้เพื่อนๆคลิกไปยังรูปโลกด้านท้ายในแต่ละหัวข้อที่ต้องการ เลือกกำหนดได้เลยครับว่าใครบ้างครับที่จะเห็นว่าเพื่อนๆ Like Page ไหนฮะนี่ครับกดได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสาธารณะนะฮะเพื่อนหรือว่าจะเป็นเฉพาะตัวเราเองเท่านั้นที่เห็น และนี่ครับเป็นวิธีการที่ให้เพื่อนๆตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในการ Like Page นะฮะยังไงถ้าเพื่อนๆมีเพจไหนที่อยากจะไลค์แล้วก็ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ แนะนำทีมงานเข้ามาบ้างนะเผื่อทีมงานจะสนใจไปไลค์บ้าง แล้วอย่าลืมกด subscribe channel ของเราใน YouTube ด้วยนะพิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็กด subscribe ได้เลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็ติดตามเรื่องราวดีๆอย่างนี้ฮะพบใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ